ผนัง Gyproc Super Wall ระบบผนังยิปซัม นวัตกรรมใหม่ที่ตอบโจทย์ความรวดเร็วในการติดตั้ง ปรับเปลี่ยนได้ง่าย และออกแบบให้ทันสมัยหรือกันเสียงเป็นพิเศษ อีกทั้งแข็งแรงทนทาน และประหยัดงบประมาณในการติดตั้งอีกด้วย คุณสมบัติข้อที่หนึ่ง speed หรือความเร็วในการทำงานของผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วไป ผนังทั่วไปที่ต้องก่ออิฐฉาบปูน ต้องใช้เวลาการทำงานค่อนข้างมาก กว่าอิฐก่อแต่ละก้อนจะถูกลำเลียงขึ้นเป็นชั้น และจะต้องเสียเวลาในการรอปูนเซตตัว จนสามารถที่จะยึดอิฐทุกก้อนไว้ด้วยกัน จากนั้นจึงจะฉาบปูนได้ ซึ่งถ้าใช้ปูนฉาบทั่วๆไปจะสิ้นเปลืองเวลาเป็นวันๆ แต่สำหรับผนัง Gyproc Super Wall โครงคร่าว Gyproc ที่สามารถประกบล็อกได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยวัสดุอื่นเป็นตัวยึด ทำให้การติดตั้งเป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยร่นระยะห่างโครงตัวตั้งจาก หกสิบ เซนติเมตร เป็น สี่สิบ เซนติเมตร ทำให้โครงสร้างผนังแข็งแรงยิ่งขึ้น ในส่วนของการตัดแผ่นสามารถทำได้อย่างง่ายดายด้วยการใช้คัตเตอร์ทั่วไป หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งแผ่นยิปซัมชนิดแข็งแกร่งพิเศษ ชื่อแผ่นดูราลาย ซึ่งมีหน้ากระดาษหนาพิเศษเป็นสีเหลือง และทำการฉาบรอยต่อเรียบตามปกติ รอให้แห้งก็สามารถทาสีติดวอลเปเปอร์ได้ตามต้องการ เปรียบเทียบผนังที่ก่ออิฐฉาบปูน จะได้งาน สาม ตารางเมตรต่อคนต่อวัน แต่ถ้าเป็นผนัง Gyproc Super Wall จะได้ถึง สิบ ตารางเมตรต่อคนต่อวัน ซึ่งสร้างงานผนังให้เสร็จเร็วกว่าถึง สาม เท่าตัว ไม่ต้องกังวลกับความล่าช้าอีกต่อไป คุณสมบัติข้อที่สอง smooth หรือความเรียบเนียนของพื้นผิวผนังอย่างต่อเนื่อง ที่เพิ่มความสวยงามให้กับผนังโดยรวม ผนัง Gyproc Super Wall เป็นผนังกึ่งสำเร็จรูป ทุกชิ้นส่วนวัสดุ จึงถูกออกแบบมาให้ได้มาตรฐาน มีความเรียบเนียนและได้ระนาบ พื้นผิวแผ่นยิปซัมและการฉาบรอยต่อจะเนียนเรียบเป็นผิวเดียวกัน ถึงแม้จะมีการซ่อมแซมภายหลัง ก็จะได้ผิวเนียนเรียบเท่ากันเสมอ ไม่มีปัญหารอยแตกร้าว แตกลายงา ที่พบในผนังก่ออิฐฉาบปูนโดยทั่วไป อีกทั้งยังสามารถออกแบบงานผนังที่มีรูปแบบแปลกใหม่ ดูทันสมัย สวยงามยิ่งขึ้น ผนังโค้ง หรือเจาะผนังเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆได้อีกด้วย การติดตั้งควบคุมคุณภาพทำได้ง่ายกว่าผนังก่ออิฐมาก คุณสมบัติข้อที่สาม Silent คือความสามารถในการกันเสียง ผนัง Gyproc Super Wall ประกอบไปด้วยแผ่นดูราไลน์ หนา สิบสาม มิลลิเมตร สองชั้นทั้งสองด้าน ซึ่งเป็นแผ่นยิปซัมสูตรพิเศษของ Gyproc เสริมแกนกลางด้วยไฟเบอร์ ป้องกันเสียงส่งผ่าน ไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะหรือเสียงที่มาจากห้องข้างเคียง เพิ่มความเป็นส่วนตัวในขณะทำงานหรือพักผ่อน เปรียบเทียบการกันเสียงของผนังอิฐมวลเบา มีค่าการกันเสียง เอส ที ซี สี่สิบ กับผนัง Gyproc Super Wall ซึ่งมีค่าการกันเสียง เอส ที ซี สี่สิบห้าถึงห้าสิบ โดยยังสามารถเลือกใส่ฉนวนแผ่นสำเร็จรูปกันเสียงเพิ่มได้อีก ระดับค่าการกันเสียงนี้เป็นระดับที่สูงมาก พอที่จะกันเสียงจากห้องข้างเคียง หรือเสียงจากภายในห้องไม่ไปรบกวนห้องอื่นๆ คุณสมบัติข้อที่สี่ Strong ความแข็งแกร่งพิเศษ ความทนทาน ความสามารถในการเจาะ ยึด หรือแขวนวัสดุบนผิวผนัง Gyproc Super Wall ได้โดยตรง รับน้ำหนักได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมต่อจุด ซึ่งสามารถแขวน แอล ซี ดี ที วี ขนาดใหญ่ รูปภาพ เครื่องปรับอากาศ ตู้เฟอร์นิเจอร์แบบ built-in หรือชั้นวางของที่ใช้ในบ้านทั่วไปได้อย่างปลอดภัย ลองมาเปรียบเทียบความแข็งแรงจากการใช้งานจริง เช่น การชนกระแทกบ่อยๆ หรือการทุบด้วยของแข็ง โดยเปรียบเทียบระหว่างผนังก่ออิฐและผนัง Gyproc Super Wall ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร พื้นผิวส่วนที่ยุบลงของผนัง Gyproc Super Wall สามารถเก็บงานได้เรียบร้อยเหมือนเดิมได้โดยการโป๊และฉาบด้วยปูน Gyproc ผนัง Gyproc Super Wall ยังมีสารทนความร้อนเพิ่มในแผ่น สามารถทนไฟได้ถึง สอง ชั่วโมงตามมาตรฐานสากล เมื่อนำวัสดุผนังของ Gyproc มาใช้ในงานจะเกิดความรู้สึกมั่นใจในความแข็งแกร่ง คุณสมบัติข้อที่ห้า Save Money การลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง เพราะคุณสมบัติหลากหลายของผนัง Gyproc Super Wall ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกในการติดตั้ง และลดขั้นตอนในการทำงาน สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่รื้อถอน พร้อมตกแต่งเพิ่มเติมได้อย่างง่ายดายในภายหลังอีกด้วย ทำให้ประหยัดเวลาในการก่อสร้าง งานไม่ล่าช้า คุมต้นทุนได้แม่นยำ ไม่บานปลาย เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่าย ทั้งค่าวัสดุอุปกรณ์ ต้นทุนแรงงาน ใช้ช่างติดตั้งน้อยกว่า สาม เท่าตัวของผนังก่ออิฐฉาบปูน ทำให้งานเสร็จไวยิ่งขึ้น และไม่มีปัญหาแก้ไขตามมาภายหลังอีกด้วย สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่รื้อถอนพร้อมตกแต่งเพิ่มเติมได้อย่างง่ายดายในภายหลังอีกด้วย คิดถึงผนังภายใน คิดถึงผนัง Gyproc Super Wall